ทีไรหลายคนต้องนึกถึงตลาดเยาวราชขึ้นมาทันทีเลยนะคะเสน่ห์ของเยาวราชอีกอย่างหนึ่งที่สามารถดึงดูดผู้คนให้มาจับจ่ายใช้สอยได้ทุกๆเทศกาลก็คือวัฒนธรรมอันเก่าแก่ที่ยังคงเหลือไว้ให้คนรุ่นหลังได้สัมผัสกันค่ะอย่างเช่นจับซอโพร้านนี้ละค่ะอย่าเพิ่งงงนะคะจับซอโพเป็นภาษากวางตุ้งแปลว่าร้านขายของชำหรือโชห่วยนั่นเองค่ะร้านนี้อายุก็100 กว่าปีแล้วนะคะแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์อันเก่าแก่ของชาวจีนไว้ได้เกือบ 100% ทีเดียวดูตู้โชว์สินค้าเคาน์เตอร์คิดเงินก็ยังคงเป็นตู้ไม้สมัยโบราณอยู่เลยขนมมงคลก็ต้องอยู่ในขวดโหลดังในอดีตแบบนี้นะคะถึงจะขลังและแม้ปัจจุบันเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปยังไงแต่ที่นี่ยังใช้เชือกชักรอกขนของกันอยู่เลยนะคะขอให้มีแรงเถอะค่ะสะดวกเหมือนกันช่องที่เห็นเป็นซี่ๆบนเคาน์เตอร์นี่ละค่ะที่เอาไว้รักษาความปลอดภัยในอดีตเจ้าของร้านจะใช้ตรวจสอบดูคนงานว่ากำลังอู้กันอยู่หรือเปล่าหรือว่าแอบจิกสตังค์บ้างไหม สำหรับสินค้าในร้านนะคะส่วนใหญ่ก็จะขายของที่เกี่ยวกับอาหารการกินของคนจีนค่ะและจะเปลี่ยนไปตามเทศกาลต่างๆที่เวียนมาถึงจะว่าไปแล้วนะคะอาหารก็เป็นตัวบ่งบอกวัฒนธรรมจีนได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะและที่เยาวราชแห่งนี้ก็ยังหลงเหลือภัตตาคารบรรยากาศเก่าๆกว่า 80 ปีที่มีชื่อน่ารักน่ารักว่าภัตตาคารยิ้มยิ้มค่ะอาจดูไม่หรูหราเท่าไหร่นะคะแต่สไตล์ยังคงไว้ซึ่งบรรยากาศเซี่ยงไฮ้ในอดีตอยู่เลยที่สำคัญคุณตาประภาพและคุณยายจารุวรรณเจ้าของร้านยังทำทุกอย่างเองค่ะวัตถุดิบก็ลงมือทำเองไม่ใช้เครื่องมือไฮเทคใดๆช่วยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพและรสชาติเรียกได้ว่าต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วเลยนะคะยังเมนูปลาดิบที่เรียกว่าฮือแสนนี่แหละค่ะสูตรเด็ดสมัยอากงของคุณยายและเป็นเจ้าแรกแห่งเยาวราชด้วยนะคะเนื้อปลาดิบจีนหั่นบางๆจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยทานคู่กับเครื่องเคียงครบสูตรแต้จิ๋วอร่อยครบรสเลยล่ะค่ะและที่เห็นหน้าตากลมๆคล้ายพิซซ่าจานนี้เรียกว่าอีหมี่ค่ะอีหมี่คือบะหมี่ทอดโรยหน้าด้วยแฮมตอนรับประทานก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลและจิ๊กโฉวรับประกันถูกปากทุกคนแน่นอนค่ะและในปัจจุบันก็หาทานได้ยากมากแล้วนะคะย้อนอดีตเยาวราชกันพอหอมปากหอมคอจะเห็นว่าเป็นวิถีชีวิตที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์แห่งวัฒนธรรมจีนอันเก่าแก่ไว้ได้อย่างสมบูรณ์นะคะจนกลายเป็นเสน่ห์ของเยาวราชในปัจจุบันค่ะ